สวัสดีได้จ้าพบกันอีกแล้วกับเอ้ย Tutaphafan เนาะค่ะเนาะส่วนลังเหือนคือเก่าค่ะมา ดอกไม้บานอันกินกาแฟกับเอ้ยเนาะค่ะเนาะกาแฟดำอุ่นๆค่ะ ชื่นใจขนาดเด้อ กาแฟดำหอมๆ ไม้ขวัญอัน ฮ่า มีแหงค่ะ เพื่อนๆก็เฮามีแต่ความสดชื่นสดใสเนาะค่ะเนาะมื้อใหม่วันใหม่ก็ได้ บรรยากาศดีดีค่ะ <coughs> ส่วนหลังเฮือนค่ะ สะอ่อนดอกไม้บานเว้าเล่าเว้าอีกเลยก็ได้ สีพันสดสวยเลยค่ะสีพันทำให้สดชื่น บ่มีหนามเนาะค่ะเนาะบ่มีการนั้นมาจิ้มไม้จิ้มมือ ถ้ามันหมดอัน อายุไขก็ตัดพันไปทิ่มอันขยะสีเขียวแล้วก็เรียบร้อยปีหน้าฟ้าใหม่เพิ่นก็ขึ้นได้ชมอีกเด้อค่ะ ดอกแอสเตอร์เนาะค่ะเนาะ มีสีขาวกับสีม่วงค่ะ สีขาวนี่เอ้ยยังบ่ทันเห็นที่ว่าเพิ่นเขียนไว้นำอัน history นะคะนะสีขาวนี่เอ้ยตุ๊กตายังบ่เห็นแต่สีม่วงนี่สิเห็นนั้น เห็นคนปลูกดีอยู่ค่ะ พันสิบานตอนช่วงอัน ที่ว่าดอกไม้อื่นพันออกดอกอันหวายหมดแล้วเสียค่ะพันสิมาบาน ยาวไปเลยได้อค่ะเนี่ย แล้วก็มีผีเสื้อมีแมงผึ้งมาเพราะมันเป็นมาเอาเกสรเนี่ยค่ะ มาเอาน้ำหวานจากเกสรดอกไม้ ฮ้ยเบิ่งควันกาแฟเอ้ยตุ๊กตาหอมมีแหงกันน่าเลย แดดก็ออกอุ่นๆซะเนาะค่ะเนาะ สดชื่นค่ะ อากาศดีดีนะจ๊ะเนาะ อืม กาแฟดำหอมๆอุ่นก็หมดไปแล้วอีกถ้วยหนึ่งของวันเนาะค่ะเนาะ อยู่นำสวนหลังเฮือน เอ้ยก็มีงานทำเยอะอยู่ด้วยค่ะมื้อนี้แต่ว่ามันแดดออกเอ้ยก็เลยอัน นั่งแห้งจักหน่อยค่ะแฟนเอ้ยเพิ่นก็ทำธุระเพิ่น มื้อนี้บ่ได้ไปเรือค่ะมื้อนี้พากันอยู่เฮือนเฮ็ดธุระส่วนตัว ก็เข้ามาแล้วล่ะค่ะก็เลยอันเฮ็ดเรียบร้อยแล้วก็เลยเข้ามาก็เลยมาต้มกาแฟกิน พอดีแฟนเอ้ยเพิ่นอันทำธุระอันของเพิ่นเนาะค่ะเอ้ยตุ๊กตาก็เลย มานั่งนำสวนจักหน่อยเนาะค่ะเนาะว้ายเบิ่งนก นกตัวเลอเนี่ย บ๊ายนกอันตัวใหญ่ๆนะคะเบิ่งบินเป็นอันฝูงเลย นกอันนี้เห็นอยู่แต่นำหนังเนาะค่ะเนาะ นำหนังหรือว่านำอัน หนังที่เพิ่นถ่ายธรรมชาตินะคะ เพิ่นบินข้ามทวีปว่างั้นเถอะนกตัวก็จำบ่ได้ตัวใหญ่อยู่เด้อค่ะ ที่ว่าบินข้ามทวีป จากทวีปนั้นไปทวีปนี้นะคะมันเป็นช่วงฤดูมันอยู่ อันนี้คือหลายแล้วสงสัยนำมาแต่ทางพุ้นซะบ่นี่ค่ะ แต่ว่านกอยู่ทางเมืองเอออยู่นี่ก็พัน หลายแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็อีกบรรยากาศนึงบนท้องฟ้าก็เป็นสีครามมื้อนี้ สดชื่นขนาดเลย ธรรมชาติเนาะค่ะเนาะทำให้คนมีความสุขเด้อค่ะ ถ้าอันนั้นก็เหลียวเบิ่งท้องฟ้าก็สดชื่นสดใสก็ จิตใจเบิกบานเนาะค่ะเนาะ อันเมฆสีขาวท้องฟ้าสีครามโอ้ยงามขนาดค่ะสุดยอดเลย ลมพัดเย็นๆแดดออกอุ่นๆ แม่นความเอ้ยตุ๊กตาเว้าบ่ค่ะบ่สุดยอดนี่นะว่าสิเลยเนาะค่ะเนาะ ดอกไม้ก็บานสดชื่น แมงไม้ก็ตอมดอกไม้เพียบค่ะนำสวนเนี่ย กินกาแฟแล้วก็นำไปเฮ็ดงานบ้านเอ้ยค่ะงานบ้านแล้วจากนั้นก็นำมา กระจุกกระจิกอยู่นำสวนเนี่ยค่ะทางสวนหน้าสวนหลังนี่ค่ะก็ เพราะว่ามันเป็นอากาศดีเนาะค่ะเนาะมันบ่มีฝนฝนบ่ลง ถ้าช่วงเดี๋ยวฝนลงมันก็ชื้นแม่นบ่ค่ะ เบิ่งแมงอันไม้อัน โอ้แม่ ดังอยู่หึ่งหึ่งหึ่ง <laughs> อ่ะกาแฟเอ้ยก็หมดแล้วเด้อค่ะเอ้ยก็เว้าตามสไตล์เอ้ยเด้อจ้ะเด้อคุยกันม่วนๆเนาะค่ะเนาะ เพื่อเพื่อนๆมีแต่ความโชคดีมื้อใหม่วันใหม่ทุกบ้านทุกคนล่ะค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนเนาะค่ะเนาะผู้เหลือเป็นไข้ก็เซาไวๆเด้อจ้ะเด้อ อันเอ้ยตุ๊กตาก็ขอบคุณหลายๆที่มากินกาแฟนำเอ้ยค่ะ นั่งแฮงกัน กับบรรยากาศเนาะค่ะเนาะเอาบรรยากาศสวนหลังเฮือน มาเฮืออันชมว่างั้นเถอะไปได้ชื่นชมกัน ก็มีความสุขแบบสไตล์เอ้ยค่ะ แล้วก็พ้อกันนั้นคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ